คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับจุดนี้น้ำป่ากำลังหลากลงมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ โอ้น้ำไหลออกถ้ำเยอะเลยครับ
ชาวบ้านข้างบนไฟไม่มีใช้อะไรไม่มี
นี่มาจากไหนกันครับ
มาข้างบนค่ะ
จากบ้านแล้วครับที่ผาหมีนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
มันออกไม่ได้กี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่สอง
วันที่สองแล้ว
คือดินมันถล่มสไลด์เรื่อยๆนะครับ
ก็ลำบาก
ใช่อันตราย
ต้อง ยังยังมีรอยร้าวไหมในผาหมีครับ
ก็เมื่อกี้ก็ทางข้างบ้านผมทางนู้นอ่ะทางทางไปทางสวนคุณปู่อ่ะ คล่มไปอีกที่อีกอีกที่แล้วอ่ะ
อากาศบริเวณด่านพรมแดนแม่สายครับคุณผู้ชม เนี่ยคือเป็นบรรยากาศภาพสดๆเลยนะครับ ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ เปิดให้ข้ามแล้วใช่ไหมครับ เปิดให้ข้าม
ตรงนั้นอ่ะเพราะมันมันเป็นคลองระบายน้ำ
ข้าวอยู่ในกล่องข้าวอยู่ในถุงแล้วฮะ
น้ำมีไหมครับ น้ำได้น้ำได้
น้ำอยู่ในถุงยังชีพ มีเทียนอยู่ข้างในเลยนะคะ
ไหวไหมฮะ เอานี่ไปอีกไหวไหมฮะ
หนาวหนาว
ขึ้นไปนะครับ
สู้ๆนะครับยายครับ
จริงเรามีเสื้อเยอะมากเลยนะ
ครับครับรีบเข้าบ้านครับ
ครับ
สั่นแล้วครับ
ครับ นี่เป็นชาวบ้านที่ ยังติดอยู่นะครับในบริเวณชุมชนเกาะทรายยังติดอยู่หลาย หลังเหมือนกันครับ อันนี้ก่อนหน้านี้เป็นรีสอร์ทนะครับเป็นที่พักตอนนี้ถูกโคลนฝัง จมไปหมดเลยนะครับตรงนี้ครับ นี่ฮอ ส่งอาหารยังต้องบินส่ง นี่เริ่มหย่อนละ มา